กี่ตาไมไปช่เดือดปะขอะขอบคุณครับอมจัดปันครับอมจัดปันวันนี้เอ้าไหนไหนนี่ไหนอมค์ไหนกันดีจีศาสตรพูดอะไรเพิ่นแหละเพิ่นสีเอาเทียบกันเบียดแต่ว่าไม่ได้รอกันเลยโอ้ยที่เบียวมันจะเปิดปอดใช่ไหม พี่แนนพี่แนนพี่แนนจัดอยู่ไหนเขาก็หมอที่ลูกจัดนั่นแหละรับปันเนี่ยอันนี้เหรอพี่เขาก็ถามไม่อยู่หมอโนบดลไงแกถามพี่แนนอยู่วันนี้น่ะอือว่าเอาเป็นเจมาวันนี้เหรอว่านุ๊กเออว่านุ๊กไปจัดไหนพี่แนนก็บอกว่าจัดขอนแก่นค่ะพอดีน้องไม่ค่อยแบบงานเยอะน้องไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยกลับบ้านก็เลยพก็ไปจัดที่นั่นพี่แนนก็บอกอย่างงี้ไปถามอยู่วนุ๊กจัดไหนแล้วแบบอาอแต่ตอนนั้นนุ๊กถอดแล้วนะของโนบูโดลน่ะนุ๊กถอดแล้วถอดแล้วทีนี้ ล่มมาเลยปั้นลมดูได้พาฟันขุดบะกันไม่พาเออนี่ยเรพาฟันขุดหรอฟันลมแม่นมอบอกให้พาฟันขุดอันไดียร์อันเดียร์พาฟันขุดเลยมันเก่งไงมาทางต้องพางฟันขุดก่อนเหรอเฮ้ยเฮ้ยทำไม